สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำปากกา Cross นะครับปากกา Cross เป็นของแบรนด์ ยู เอส เอ นะครับ เป็นของแท้ ตัวนี้นะครับจะเป็น Cross รุ่นที่ขายดียอดนิยมตลอดกาลนะครับ ก็คือ Cross Classic นะครับ เป็นรุ่น Century Classic ครับ อ่าแล้วตัวนี้จะเป็นสีเป็นลูคัสนะครับ ก็คือเป็นเส้นโครม เดี๋ยวผมจะลองพยายามซูมให้นิดนึงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราผมขออนุญาตเอานี้ออกไปนิดนึงนะ นี่ลักษณะตัวด้ามจะเป็นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูซูมนิดนึงอ่าซูมเข้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพยายามนะแป๊บนึงครับ โอเค อ่า นี่เห็นแล้วไหมเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเส้นๆนะครับ คือจะเป็นเส้นๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลองแป๊บนึง อ่า มาละ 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 อ่า นี่ครับ ตัวนี้คือปากกา Cross นะครับ ลักษณะเอกลักษณ์ Cross ก็คือจะเป็นด้ามแล้วก็หัวจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วลูคัส อัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นนะครับ เส้นแล้วก็โคมนะครับ ตัวนี้เป็นปากกานะครับ โอเค แล้วมาดูหมึก หมึกว่าใช้หมึกยี่ห้อใช้รุ่นอะไรนะครับ หมึกของปากกา Cross ครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับ หมึกจะเป็นแท่งเล็กๆนะครับ วิธีการถอด หมึกนะครับ ก็คือถอดที่หัวออกมา อ่ะ แล้วก็หมุนออกมา รุ่นนี้ยังไม่มีสปริงข้างในนะครับ เนื่องจากว่า Cross ใช้ หลักการของการสลักเกลียวข้างในครับ คือเกลียวหมุน คือด้านเป็นด้านหมุนนะครับ หมุนเข้าไปเนี่ย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเกลียวล็อกนะครับ นี่คือหมึกข้างใน ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่เป็นไรอย่าซีเรียสนะครับ ผมให้ดูหมึก ดูตัว หมึกตัวนี้แทนแล้วกันนะครับ ว่า Cross รุ่นนี้คือสีน้ำเงินนะครับ แปดห้าหนึ่งสอง ถ้าสีดำคือ แปดห้าหนึ่งสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่มีสปริงครับ ย้ำครับ เราจะใช้แกนตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ อ่า หมุนเสร็จ หมุนแล้วลอง test ดูนิดนึงนะครับ คือหมุนให้ตรงให้สุด สุดปลายนิดหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ หมุน หมุนให้สุดปลายนิดนึงก็จะตรงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ คือหมุนสามารถหมุนปลายออกได้ครับ หมุนให้มันปลายออกแค่นี้ แล้วหลังจากนั้นเสร็จเราก็เอาปลอก ปลอกตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสแท้นะครับ เนี่ยลักษณะจะเบานะครับ นะครับ เราก็เสียบสวมเข้าไปตรงนี้ก็คือหมุนได้ละ นี่คือวิธีการเปลี่ยนหมึก ของปากกา Cross นะครับ คราวนี้เราจะมาวัดเรื่องไซส์น้ำหนักของปากกา Cross Classic นะครับ โอ้เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกไปนิดนึง นี่ตัวชั่งน้ำหนักเป็นกรัมนะครับ หน่วยเป็นกรัม คือลักษณะรุ่นนี้ข้อดีคือเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับ ใช้ทุกวันนะครับ ใช้ในกระเป๋าเสื้อชายครับ ในกระเป๋าเพื่อทำงานครับ น้ำหนักนี้จะเบามากครับ แค่สิบห้าเองนะครับ ถือว่าเป็นเบาที่สุดเท่าที่เคยขายมาแล้วนะครับ คือเป็นรุ่นเนี้ย เป็นน้ำหนักที่เบามากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับปากกาแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะว่า สิบห้าจุดเจ็ด กรัมเองนะครับ คือปากกาอย่างตัวดินสอกดลอตติ้งตรงนี้ยังพอๆกันเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไซส์นะครับ จะเป็นไซส์ที่พกพาสะดวกนะครับ นี่ ผมจะลองดูให้ดูนะครับ นี่ ขนาดที่ เจ็ดจุดห้า เองครับ เจ็ดจุดสี่ เองนะครับ มิลก็คือเล็กกระทัดรัดจับเหมาะถนัดมือครับ แล้วที่สำคัญคือด้านความยาวอยู่ที่ สามสิบสาม สาม เอ่อ ร้อยสามสิบสาม มิลก็คือ สิบสามจุดสาม เซนนะครับ แต่ว่าเวลาเหน็บกระเป๋าเสื้อจริงๆ แล้วจะลดลงมาทอนลงมานิดนึงนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้ด้ามนี้จะโผล่ขึ้นมานะครับ อ่า ถ้า ช่วงระหว่างใต้กระเป๋าเสื้อนะครับ ก็คืออยู่ที่ ร้อยเก้า มิลครับ ก็คือ สิบ เซนจุดเกือบสิบ เกือบสิบเอ็ด เซนนะครับ นะครับ สิบจุดเก้า เซนนะครับ ก็นิดเดียวเองครับ ก็คือตัวนี้เวลาเหน็บกระเป๋าเสื้อปุ๊บมันจะยื่นออกมาเนี่ยเป็นเป็นเอกลักษณ์ของ Cross อยู่ให้รู้ว่าเหน็บปากกา Cross จะเป็นนี้ครับ แล้วส่วนนี้โผล่ขึ้นมาก็คือส่วนที่หัวตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นปากกาที่ยอดนิยมตลอดกาลเลยครับ สีแล้วก็สีโครมเนี่ย โครมแล้วก็เส้นตรงนี้เป็นรอยเส้นตลอดนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมาก เป็นคลาสสิกที่ปากกาที่น่าสะสมและน่าใช้และสะสมครับ แล้วก็ใช้งานดีความทนทานสูง ไม่มีสปริงข้างในตัวนะครับ ใช้ระบบหมุนอย่างเดียวนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับปงปากกากับ Cross สามารถตอบสามารถโพสต์ลงกระทู้ได้ที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับเพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆนะครับ จาก นะครับจากผู้ทำนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ